게 힘들 줄 난 생각도 못했는데 아마 난 많이 좋았었나 봐. 아 마 난 많
เข้านอนไหม
เข้าสิคะ
이 너를 사랑 했 나 봐.
พรุ่งนี้งานรออีกเยอะ คุณต้องไปเยี่ยมคุณย่าแล้วก็ไปหาทนาย
생 각 도
ฉันต้องไปถ่ายรายการกำเนิดเชฟ
못할 만 큼 그리 워
แล้วก็ไปร้านอาหาร จากนั้นไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาล
네 얼굴
ยุ่งอะไรเบอร์นั้น
네 말 투 모든 게
ไปเดทกันสบายๆไม่ได้เลย
Because I love you.
งั้นเข้านอนกันเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว
ค่ะ ฝันดีนะคะ
โอเค ฝันดีนะ ไหนบอกต่างคนต่างไปนอน แล้วทำไมถึงจับมือผมแน่นขนาดนี้
ไม่ใช่ฉันสักหน่อย เป็นคุณหมอต่างหากที่จับมือฉันน่ะ
เฮ้ยผมมีอาการนี่ไง อาการมือแปลกปลอมไงเล่า ไม่ใช่ผมนะ มือผมต่างหากที่จับคุณเองอะ
งั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะปล่อยแล้วนะ
เฮ้ยเอ้ยไม่เอา
<laughs>
เฮ้ย
<laughs>